อ้าว รอยัง ส่งงานกัน
เป็นไงเชี่ย
ซ่อมแล้วก็ส่งงานมาเนาะ อ่าเครื่องทำน้ำอุ่นนี่นะครับ มันเป็นเครื่องทำน้ำอุ่นที่ มีวัตต์อยู่ที่ สี่พันห้าร้อย วัตต์นะครับนี่นะ อ่าซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะทีนี้ก็ถึงเวลาทดสอบเนาะ ทดสอบเปิดน้ำเนาะ อ่ะเปิดน้ำอ่ะเร่งเข้าไป อ่ะเร่งเร่งเข้าไป อ่ะ ทดสอบก่อนเนาะอุ่นก่อน อ่ะ นี่ก็เร่งเข้าไป เด้อไม่ได้ลืมนะ เวลาซ่อมนะให้พอสามจุดนี้นะครับ ให้พอสามจุดนี้ อ่ะอย่างที่บอกไปนะ reed switch ไตแอก แล้วก็เทอร์โมสตัทนะครับ สามจุดนี้ ถ้าจะทำเอง ทำได้เลยครับ